ปัญหาลงหลอกลวงพ่อค้าแม่ค้าหัวใสทำผิดกฎหมายขายทุเรียนไม่ตรงปกยังมีให้เห็นทุกวันนี้แม้ว่าจะมีกฎหมายออกมาบังคับใช้ออกมารณรงค์ต่อต้านการตัดทุเรียนอ่อนอยู่เป็นประจำแต่ด้วยความต้องการของผู้บริโภคทำให้ปัญหาเหล่านี้ยังไม่หมดไปไม่ว่าจะเป็นการพบทุเรียนอ่อนตัดก่อนกำหนดนำมาขายให้ผู้ซื้อ แม้ปากจะเคลมว่าสุกในไม่กี่วันแต่หลายต่อหลายครั้งกลับเจอผู้ซื้อออกมาแจ้งเบาะแสว่าโดนหลอกโดนโกงและล่าสุดยังพบว่ามีการสวมสิทธิ์ทุเรียนเวียดนามที่ราคาถูกกว่ามาหลอกเป็นทุเรียนจันทร์โดยแปะสติกเกอร์ที่มีชื่อระบุเป็นทุเรียนจันทบุรีของประเทศไทยเตรียมส่งออกไปขายอย่างประเทศจีนซึ่งแน่นอนว่าไม่เพียงแต่กระทบผู้ซื้อในระยะนี้เท่านั้นแต่เป็นปัญหาที่กระทบภาพลักษณ์ทุเรียนไทยในระยะยาวและอาจตลอดไปหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุด นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ย้ำถึงการให้ความสำคัญกับผลผลิตการเกษตรที่ต้องมีคุณภาพก่อนนำออกสู่ตลาดถึงมือผู้บริโภค
เพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพของผลผลิตในเรื่องคุณภาพของทุเรียน และผลกระทบด้านการตลาดหากเกษตรกรมีผลผลิตที่พร้อมตัด หากต้องการจะตัดจำหน่ายจะต้องแจ้งกำนัน แจ้งผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครเกษตรหรือเกษตรอำเภอก่อนตัด ซึ่งจะช่วยควบคุมคุณภาพ ผลผลิตก่อนออกสู่ตลาดได้อีกทางหนึ่ง
กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ได้นิ่งนอนใจกรณีปัญหาผลไม้ที่เรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศและมีชื่อเสียงระดับโลกอย่างทุเรียนไทยล่าสุดที่เจ้าหน้าที่เข้าจับทุเรียนเวียดนามสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยได้ที่จังหวัดจันทบุรีโดยภายใต้มาตรการเข้มเฝ้าระวังทุเรียนต่างประเทศเข้ามาสวมสิทธิ์ทุเรียนไทยชุดเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพจังหวัดจันทบุรีได้บุกเข้าตรวจตามเบาะแสและมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฐานหลอกลวงซึ่งแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพสินค้าและสำแดงเอกสารเท็จซึ่งปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุไว้อย่างชัดเจนถึงการดำเนินการตามกฎหมายที่ควบคุมอยู่ในปัจจุบัน
ถ้าดำเนินการผิดกฎหมายนะครับในเรื่องของกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ผู้ใด ผู้ใดขายโดยหลอกลวงด้วยประการใดๆให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด สภาพคุณภาพก็จะมีความผิดนะครับนอกนั้นก็จะมีพรบคุ้มครองผู้บริโภคอีกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอความร่วมมือนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับทั้งในบ้านเราเองทั้งที่เราจะส่งออกไป
แม้มีเหตุจูงใจด้านราคาที่ถูกกว่าของทุเรียนเพื่อนบ้าน ความต้องการของผู้บริโภคในทุเรียนมีจำนวนมาก เป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดปัญหาที่นำไปสู่ทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดได้ แต่หากประชาชนร่วมกันเป็นหูเป็นตา ชี้พิกัดแจ้งเบาะแสเมื่อพบพฤติกรรมผิดสังเกตของแผงทุเรียน ขนย้ายทุเรียนที่เข้าข่ายน่าสงสัย ก็สามารถร่วมแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบ ก่อนที่ปัญหาจะขยายเป็นวงกว้าง และกระทบสร้างความเสียหายให้กับชาวสวนทุเรียน ไม่เพียงแค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง แต่กระทบทั้งประเทศ ดังนั้นหากมองว่าถึงเวลาแล้วที่จะกอบกู้ชื่อเสียงทุเรียนคุณภาพของไทย ในขณะนี้ให้กลับมาก็ไม่ช้าเกินไปอย่างแน่นอน นฤนาถแข็งขัน รายงาน